สวัสดีครับ ในคลิปวิดีโอนี้เรามาดูวิธีการเพิ่มรหัสผ่านให้กับไฟล์และโฟลเดอร์บนมือถือระบบ Android ซึ่งจะช่วยปกป้องไฟล์และโฟลเดอร์ที่มีข้อมูลที่เป็นความลับให้ปลอดภัยยิ่งขึ้น โดยแอปพลิเคชันที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้ก็คือแอป Folder Lock ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันฟรี สามารถดาวน์โหลดได้ใน Google Play Store ก่อนที่เราจะมาดูวิธีการใช้งาน เราจะต้องดาวน์โหลดและติดตั้งแอปก่อนนะครับ โดยเข้าไปที่ Google Play Store แล้วพิมพ์ค้นหา Folder Lock แล้วทำการติดตั้งให้เรียบร้อย จากนั้นให้เราทำการเปิดแอป การใช้งานครั้งแรกให้เพื่อนๆกดอนุญาตการเข้าถึงข้อมูลต่างๆ ขั้นตอนถัดไปให้เรากำหนดรหัสผ่าน แล้วยืนยันรหัสผ่านอีกครั้ง จากนั้นจะเข้ามาสู่ในหน้าแรกของแอป เราสามารถซ่อนไฟล์หรือโฟลเดอร์ตามรายการที่แอปแสดงขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราต้องการซ่อนรูปภาพ ให้เราเลือกไปที่ไอคอนรูปภาพ แล้วแตะเครื่องหมายบวกมุมขวาล่าง เพื่อสร้างอัลบั้ม ทำการตั้งชื่อ แล้วกด Yes วิธีซ่อนรูปภาพ ให้เพื่อนๆแตะไปที่อัลบั้มที่เราต้องการ ในอัลบั้มให้เพื่อนๆแตะไปที่เครื่องหมายบวกที่อยู่มุมขวาล่าง เพื่อทำการเพิ่มรูปภาพที่ต้องการซ่อน เมื่อเลือกรูปภาพเสร็จแล้วให้กดไอคอนรูปกุญแจล็อกตรงมุมขวาบน เพียงแค่นี้เราก็สามารถซ่อนรูปภาพของเราได้แล้ว การซ่อนรูปภาพหรือซ่อนโฟลเดอร์จะมีขั้นตอนการทำที่เหมือนกัน และถ้าเราต้องการยกเลิกการซ่อนรูปภาพหรือโฟลเดอร์ ให้เราแตะเลือกรูปภาพหรือโฟลเดอร์ที่เราต้องการเลิกซ่อน จากนั้นแตะค้างบนรูปภาพและโฟลเดอร์ แล้วกดไปที่รูปไอคอนกุญแจปลดล็อก แล้วกด Yes รูปภาพหรือโฟลเดอร์ที่เราซ่อนก็จะถูกยกเลิกการซ่อนเรียบร้อย ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ